สวัสดีครับผม ไวพจน์ชาแนล มาแหย่มดแดงพี่น้องมื้อนี้ ลม ลม มึงดูผู้ อยู่สูงคัก โอ้ ต้นนี่ 10 กว่าฮัง เอาบ่ถึงดอก สิถึงวางสองฮังเนี่ยพี่น้อง ต่อไม้แล้ว เอามาส้มกันบัดนี้ ส้ม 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 เอาสูงก่อนบ่ ฮะ
แม่น
เอานี่เนาะ
แล้วแต่
ว้าย
สูง
ลมพี่น้องสูง
เดี๋ยวให้มันเซาลมก่อน ให้เซาลม
ว้าย ลมพี่น้อง
ให้เซาลมก่อน
เฮ้ย มีไข่พี่น้อง เงียนแล้ว อื้อหือ แม่มันตก ลงบ่ มีบ่
ลงอยู่ แต่ว่ามันลม มันก็ปิว
ไข่ตรง ไข่ตรง ไข่ตรง
มันก็ปิวออกหมดเลย มันลม โอ้ย พุ่งใส่คนแล้ว
เปียกแม่ แม่ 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 แม่ขู่ใส่คน เห็นอยู่บ่ ใส่หางมัน
บ่เห็นเลย
เห็นกระจังอยู่บ่
สูง บ่เห็นฮักกระยาง
บ่เห็นฮักกระยาง
บ่เห็นเลย
ว้า
มันสูงแฮง
อื้อหือ แม่ ไข่ตรงอยู่เด้
ลม ลมค่ะ
ลมพัด ลมพัด อื้อหือ เหี่ยวแล้ว
<laughs> อู้ เหี่ยว
ก็จะได้หลายปานใด เอาเบิ่งทางเทิงมาดิ
อุ้ย ทางเทิงแฮงสิสูงบัดนี้
อื้อหือ
ลุ้นๆ พี่น้อง สูงคัก
<laughs> ไข่
อุ้ย มีแต่ไข่แต่ว่าสูง
สูงมาก
อุ้ย ไข่ถอยมาอีก
ถอยได้ไหน ถอยบ่ได้ล่ะ สุด
สุด <laughs> ป้า ไข่ ไข่
ทั้งแม่ทั้งไข่ทั้งตกประมาณ เออ เข้าตา
ไข่คักขนาด
โอ้ย ลม
หล่นดังโปะเปะโปะเปะอยู่
ลมไหม ยังคือเทิงบ่เห็นบ่
บ่เห็นว่าเยืองขึ้น มันสูงบ่เห็นดอก
ต่อไปก็ได้ ไปจังซี่ละ แม่มันขู่ โอ้ แดงขู่จะคน เอาพอปะ
พอแล้ว พอแล้ว
อ่ะ ดู อย่าเพิ่ม โอ้ แม่ที่ลึก ไข่บ่หลาย <laughs> สูงเหี่ยเบิด
สูงปลิวไปนำลม
ปลิวไปนำลมเบิดล่ะ
ได้อยู่ แต่ว่าบ่ได้
ได้พอดีถ้วยหนึ่งสองถ้วย ถ้วยหนึ่งนี่แหละ เออ มึงดูฮะ สูง แม่จนบัดนี้ ป้า พี่น้องมึงดู โอ้ มึงเนี่ย มีแต่ฮังมดแดง เต็มต้นหนึ่ง ต้นไม้ตีนนก อุ้ย อุ้ย ออกวะ ได้ เออ หมด หมด หมดไหล หมดไหล ไปเหรอ แต่พอกินพี่น้อง ตาย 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 หมด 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 เออ แม่ เป็นแดงๆ อยู่แม่
แม่เป็นแดง
ๆ แม่เป็นแดงๆ ไข่กะ พอกินพี่น้อง พอกินมื้อนี้ สามฮัง โอ้ย สูงคัก
ได้หมดแล้วบ่
เออ ได้หลาย แม่น
ได้หมดได้ครึ่งอย่างเลยเนี่ย
ฮังใหญ่ มีแต่ฮังใหญ่ๆ อยู่เทิง ดูพี่น้อง ทั้งแม่ทั้งไข่ แม่ไข่ แม่หลายกว่าไข่
แม่หลายกว่าฮอดไข่ติ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากช่องด้วยครับ ไวพจน์ชาแนล ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับเด้อ แหย่ไข่มดแดง คลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ